ภรรยาเอสกันตพงศ์บำรุงรักเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมหลังอาการสามียังน่าเป็นห่วง ทางแพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับช็อกเอสกันตพงศ์โดนหามส่งโรงพยาบาลกะทันหัน จู่ๆเกิดเป็นลมหมดสติกะทันหันระหว่างที่ได้ออกงานอีเวนต์ ต่อมาทางด้านผู้จัดการส่วนตัวได้แจ้งว่า เอสกันตพงศ์อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน และยังได้กล่าวอีกว่าเอสกันตพงศ์สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว จู่เมื่อเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกเป็นห่วง และทางแพทย์เองก็ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ส่วนงานทั้งหมดที่รับไว้ก็ต้องยกเลิกไปทั้งหมดทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งงานนี้ทางด้านคริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า Please keep us in your prayer we can fight this ที่รัก you are strong ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ขอให้พวกเราช่วยกันภาวนาพร้อมกับบอกสามีพวกเราจะสู้เรื่องนี้ไปด้วยกัน